สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงโดยรวมของครึ่งปีหลัง ของปี 63 นี้นะคะ เอาเริ่มต้นคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันย์เนาะ ก่อนอื่นฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาเราจะเริ่มดูกันเลยเนาะ ว่าชาวราศีกันย์ครึ่งปีหลังโดยรวมนี้ ดวงคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นการเปิดภาพรวมนะคะของชาวราศีกันย์ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครบางคน ก็ขอให้ดูเป็นไกด์ไลน์ ดูเป็นเพื่อความบันเทิงไปนะคะ มาดูกัน ชาวราศีกันย์ โอ้ โอ้ ดีจัง ขอให้ดีหมดทุกใบเลยนะ <laughs> มาทำไม สาวบอกขอให้ดีหมดทุกใบแล้วเชียว ชาวราศีกันย์นี่ดูช่วงที่ผ่านมา ปีที่แล้วอาจจะดูแย่สักหน่อยนะ คิดว่า ถ้าเป็นภาพโดยรวมแล้วเนี่ย ปีที่แล้ว น่าจะแย่หน่อย ราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ใครถนัดดูแบบไหนก็เลือกดูแบบนั้นไป แล้วแบบไหนตรงก็ เอาอันนั้นเป็นบรรทัดฐานดูครั้งต่อไปนะคะ จะมาเปิดดูว่าเป็นยังไงบ้างราศีกันย์ ไพ่ทำไมสลับตำแหน่งกันดีจังเลย ชาวราศีกันย์ ชีวิตคุณน่าจะเริ่มดีแล้วนะ จากที่แย่ๆมาเนี่ย เจวิล เฮ้ย นึกว่าจะไม่โผล่มาก็ดันโผล่มาจนได้ เดท ตัวตนของคุณน่ะ ดูว่าช่วงนี้คุณเริ่ม ชีวิตคุณเริ่มจะสดใสขึ้นนะคะ คิดว่าชีวิตคุณจะเริ่มสดใสขึ้น เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น หรืออีกในหนึ่งในใจของคุณน่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องความรักแล้วเนี่ย มันเหมือนคุณอาจจะ มีรักครั้งใหม่เข้ามา หรือคุณได้ริเริ่ม มีรักให้ใคร นะคะ คุณเริ่มมีใจให้ใครตัวตนในใจของคุณนะ สำหรับคน ไม่มีคู่ต้องบอกว่าคนไม่มีคู่ ถ้ามีคู่อย่าทำนะ แต่ถ้าคนมีคู่ก็ มอบความรักให้แฟน มีความอบอุ่นเนาะ มอบความรักให้แฟนให้คู่ของคุณไป นะคะ เพราะดูในใจตัวตนของคุณเนี่ย ก็ดูแล้วว่า ยังมีชีวิตชีวา ดูมีความสดใส ดูแบบ ฉันใช้ชีวิตสบายๆ ดูอยากจะมีความรักอะ หรือ มีใครเข้ามาให้ความรักคุณ เนาะ แต่ดูแล้วว่าคุณน่าจะมีความรักให้ใครแหละ ในตำแหน่งการเงินของคุณครึ่งปีหลังนี้เนี่ย มองว่า คุณน่าจะได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีคนสนับสนุน หรือคุณอาจจะได้หุ้นส่วน ผู้ร่วมงานของคุณสนับสนุน หรือแล้วแต่คนรอบข้างของคุณได้หมด คู่รักของคุณก็สนับสนุน นะคะ ครอบครัวก็สนับสนุนแล้วแต่ตรงนี้ว่าจะเป็นใครที่รอบข้างคุณ นะ คุณยังมีกำลังใจจากตรงนี้อยู่ ในเรื่องการเงิน คุณยังได้เข้ามาเรื่อยๆ คิดว่าคุณได้ต่อเนื่องนะ ครึ่งปีหลัง การเดินสหัสชะครอบครัวสหัสชะ สังคมสิ่งแวดล้อมของคุณการเดินทางของคุณ เหมือนคุณครึ่งปีหลังคุณต้องมีเหตุเดินทาง ไปไหนหรือเปล่า โดยแบบ คุณเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน โดยที่แบบเหมือนกับ คุณไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนด้วยซ้ำไปนะคะคุณมุ่งมั่นคุณตั้งใจด้วยซ้ำว่า มีความรู้สึกว่าการคุณจะได้เดินทางอ่ะคุณจะได้มีความตั้งใจเดินทางหรือตั้งใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ทำงานของคุณอ่ะคุณมีความตั้งใจมากแล้ว ดูว่ามันจะมีผลพลอยได้ดีด้วยนะผลพลอยได้หรือผลพวงวันข้างหน้าครึ่งปีหลัง63นะคะ ในอีก อย่างบางคนอีกเคสหนึ่งก็ต้องระวัง มีปัญหากับ ในแวดวงสังคมของคุณในแวดวงเพื่อนฝูง แวดวงที่ทำงานก็ระวังเรื่องมีปัญหาด้วยนะเรื่องมีปัญหากัน การไม่ลงรอยกันอะไรก็แล้วแต่ระวังเรื่องนี้ด้วยเป็นสำคัญนะคะ ในตำแหน่งบ้านของคุณเนี่ย มัน ต้องระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวนะระวังมีปัญหามีปากเสียงกัน ด้วยเรื่องอะไรก็ตามที่คุณจะต้อง ระมัดระวัง ขอให้ระมัดระวังหน่อยเขาเตือนมาว่าระวังจะมีปัญหามีความขัดแย้งมีปากเสียง มันอยู่ในตำแหน่ง คนในครอบครัวตำแหน่งบ้านนะคะ ต้องระวังแล้วรู้ว่าแต่มันก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่เนาะ ในตำแหน่งปุตตะคุณจะ มีถ้าเป็นเรื่องงานมองแล้วว่าคุณอาจจะได้ผู้ร่วมงานเพิ่มขึ้นมาผู้ร่วมงานที่ดีหรือเพื่อนที่ดีหรือคู่คิดที่ดีหรือคู่หูที่ดี partner ที่ดีอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้ตรงนั้นนะคะคุณจะได้มี ผู้ช่วยอ่ะ ผู้ช่วยนะของคุณที่ดีนะคะ แล้วในสำหรับคนที่มีคู่หรือได้แต่งงานแล้ว ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสมีบุตรนะ มีบุตร คิดว่ามีโอกาสมาก 90% เลยทีเดียว นะคะในคู่รักที่รักกันนะหรือเพิ่งแต่งงานกันเนี่ย หรือมีโอกาสจะได้แต่งงานกันนะคะ ในตำแหน่งอริเหรอคุณระวังเรื่องการเงิน ระวังเรื่องการเงินระวังเรื่องปัญหาระวัง มีปัญหาที่อาจจะมีคนเข้ามาคนอื่นเข้ามาวุ่นวาย ในที่นี้อาจจะมองไปถึงเรื่องแวดวงสังคมคุณมากกว่านะคะว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายนะหรือในเรื่องบ้าน ความเป็นอยู่ ในครอบครัวคุณน่ะมันจะมีคนอื่นเข้ามาทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายอาจทำให้ชีวิตคุณกับคนในบ้านของคุณเนี่ยอาจจะมีปากเสียงกัน นะคะก็ขอให้ระวังเรื่องนี้ด้วย นะคะ ตำแหน่งคู่ครองคนรักตำแหน่งปัตตนิของคุณนี่ทำไม ถึงบอกว่าตั้งแต่แรกว่าทำไมไพ่มันสับกัน ทำไมมันดูไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่เลยมันดูแบบ อยากให้คุณมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้เคลียร์กันเนอะเพราะว่าดูแล้วว่าปัญหานี้มันยังไม่หายไปไหนนะคะ คุณยังต้องตามแก้ไขอยู่นะแล้วก็คิดว่าคุณตอนนี้ ยัง คุณมองเห็นปัญหานั่นแหละ แต่คุณยังไม่คลิกเท่านั้นเอง ยังไม่ เจอทางออกในทางแก้ไขเท่านั้นเองนะคะ มันก็เลย มองดูแล้วว่ามันก็น่าจะผลพวงจากคนที่มีครอบครัวแหละ นะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า มันมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคู่ของคุณน่ะนะคะ ในตำแหน่งคู่ครอง ส่วนสำหรับคนที่ไม่มีคู่แล้ว คิดว่าคุณก็ยัง ไม่เปิดใจรับใครมากสักกว่า คุณยังจมอยู่กับสิ่งเดิมๆซะมากกว่า ยังยึดเหนี่ยวอยู่กับสิ่งเดิมๆ ยังหวงแหนสิ่งเดิมๆของคุณนะคะ มองแล้วว่าคุณก็ยังไม่มีโอกาส มีใครเข้ามาใหม่เลยนะ ในที่นี้ ตำแหน่ง รายได้รายจ่ายคุณระวัง รายจ่ายของคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณจะจัดการมันได้ คุณจะมีโอกาสได้รับเงิน คิดว่ามันไม่น่าจะสูญเสียอะไรมาก คุณมีโอกาสได้รับเงินนะคะ ได้รับเงิน น่าจะ เงินที่คุณได้ลงทุนไปน่ะ มันจะเป็นผลสะท้อนกลับมาเป็นเงินก้อนให้คุณนะ มองแล้วว่าน่าจะได้มากกว่าเสียนะคะ ในตำแหน่งของ มรณะนะ ส่วนตำแหน่งสุภะความสุขของคุณความสำเร็จของคุณ เขาบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณผ่านโอกาสหรือผ่านอะไรมาแล้วก็ตาม ที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปเนี่ย หรืองานของคุณเนี่ยที่มันทำให้คุณดู เครียด อะไรก็ตาม มันจะมีหุ้นส่วน มีผู้ร่วมงาน หรือมีใครก็ตามที่เป็น partner คนคู่หูคู่คิดของคุณเนี่ย เขาจะมาช่วยคุณนะ จะมาช่วยให้ชีวิตคุณน่ะ ในเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องความสุขของคุณ หรือเรื่องความสำเร็จของคุณน่ะ มันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเปิดโอกาสมาแล้วนะ แล้วน่าจะ ไม่ใช่เป็นแบบว่า ใช่เหรอ ใช่เหรอ มันน่าจะใช่ คิดว่ามันน่าจะใช่นะคะ ไอ้ที่คุณกังขาอยู่ ไอ้ที่คุณมีปัญหาอยู่ ที่คุณเครียดอยู่อ่ะ มันก็เริ่มต้นคิดว่าเริ่มต้นมาจากได้ผู้ร่วมงาน หรือได้หุ้นส่วน หรือได้ เพื่อนคู่คิดที่ดีด้วยแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วๆนี้นะ ปลายปีนี้นะคะ คุณจะพบเจอความสำเร็จ ในตำแหน่ง งานของคุณ สำหรับคนที่ ต้องมองว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนี่ย บางทีคุณท้อเนาะ แต่ก็ยังอยากให้คุณอดทนก่อนนะเพราะว่าบางคนน่ะรอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่จะมีการโยกย้ายไปเปลี่ยนในทางที่ดีบ้างอะไรอย่างเนี้ย มองดูแล้วคุณก็ยังอยู่จุดเดิมอ่ะ คุณต้องจำใจอยู่จุดเดิมนะคะ คุณยังไม่มีโอกาสได้เปลี่ยน งานหรือว่าได้อะไรทั้งสิ้น เนาะ การ ก้าวหน้าเรื่องงานก็ไม่น่าจะยัง น่าจะต้องยังอยู่แก้ไขอยู่ตรงนั้นอยู่ ยังอยู่ทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่ ด้วยเรื่องงานของตัวเองก็ตาม หรือแม้กระทั่งเรื่องงานที่คุณไปทำในองค์กรก็ตาม นะคะ ยิ่งงานของตัวเองด้วยแล้ว ก็ขอแนะนำว่าปีนี้ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลย ใครทำงานธุรกิจของตัวเองใครอะไรก็ตามเนี่ย นะ เพียงแต่คุณอาจจะมีใครเข้ามาช่วยในเรื่อง สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณอยากหาเสริม อยากทำเพิ่มเติม อันนั้นคุณทำได้ คุณทำเพิ่มเติมได้นะคะ คิดว่ามันเป็นช่วงที่ คุณยังไม่พอใจในผลงานของคุณ หรือไม่พอใจ ในธุรกิจของคุณ ไม่พอใจในผลตอบรับ หรือไม่พอใจในรายได้ของคุณก็ตามเนี่ย คุณมองหาสิ่งอื่นๆเสริมเพิ่มเติมได้ นะ ในส่วนนี้ แต่ถ้าเปลี่ยนงานใหม่คงไม่แนะนำอะค่ะ คิดว่าไม่ดีแน่ นะคะ ความในใจ ความไม่ดีของคุณ อาจจะเป็นเพราะว่า ถ้าให้เปรียบเทียบ ปีที่แล้ว หรือปีที่ผ่านมาหรือครึ่งปีแรก ถ้าให้เปรียบเทียบมันเหมือนกับว่าสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีอ่ะ มันได้จบไปละ คิดว่ามันได้จบไปละ ชีวิตคุณอ่ะเหมือนคุณเริ่มสร้างโลกใบใหม่ เหมือนคุณเริ่มสร้างชีวิตใหม่ เหมือนคุณเริ่ม อะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คุณเนี่ย จากที่คุณล้มเหลว หรือจากที่คุณเจออะไรแย่ๆมาจากที่คุณแบบ เสียใจ ขาดทุน หรือโดนไล่ออกจากงานมาหรืออะไรก็ตามเนี่ย ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะดีนะ มันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จะไม่มองว่ามันจะแย่หรอก จะมองว่ามันพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ เพราะว่า คุณได้ Wheel of Fortune เนาะ เพราะว่าถ้ามองแบบ คุณแย่มากเลยมันไม่ใช่แน่ เพราะคุณมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ มองว่ามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ คุณได้งาน ได้ผู้ร่วมงานใหม่ คุณได้ผู้ร่วมงานที่ดีอ่ะ คุณได้มีการ พัฒนา งานของคุณ พัฒนากิจการของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น ก็ไม่น่าจะแย่ โอเค ไม่แย่หรอกค่ะ คิดว่าไม่แย่ เร็วๆนี้แหละ ครึ่งปีหลังนี่แหละ สิ่งดีๆมันจะเข้าหาคุณนะ มันจะเข้าหาคุณ นะคะ ไม่ว่าคุณจะติดต่อสื่อสารเจรจาธุรกิจใดๆ คุณอาจจะมีการ ติดต่อเจรจาทางสื่อทางออนไลน์ หรือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือแม้แต่การสื่อสารใดๆก็ตามที่ เป็นระบบออนไลน์ อันนั้นคุณทำได้แล้วทำได้ดีนะ จากที่ไม่ดีไม่ดีอ่ะ จากที่คุณทำแล้วล้มเหลว หรือ จากที่คุณ ทำหรือไม่กล้าทำก็ตาม คุณลองเริ่มต้นได้เลย ครึ่งปีหลังมันคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของคุณแล้วนะเนี่ย น่าจะเป็นโอกาสของคุณนะคะ คนชาวราศีกันย์ก็ดูโดยรวมแล้วก็ น่าจะโอเคในเรื่องการงาน เรื่องการเงินนะคะ อาจจะมีคนมา support อาจจะมีคนมาช่วยเหลือ นะ อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ที่ว่ามาช่วย นะคะ แต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอแค่ระวังแค่เรื่อง ในเรื่องครอบครัวเรื่องบ้าน อาจจะมีเรื่อง ถกเถียงกันบ้าง มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันบ้าง หรือมีความไม่ลงรอยไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ก็อยากจะให้หันหน้าปรับกลับมาปรับความเข้าใจกัน นะคะ ครอบครัวคือสิ่งสำคัญเลย คนรักคือสิ่งสำคัญเลยนะคะ คุณต้องหาทางออก แก้ไขปัญหานี้ให้ได้นะคะ เอาใจช่วยมากๆเลยกับปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะ ณ ปัจจุบันนะคะ เพราะว่ามันยังไม่จบง่ายๆแน่ ดูปลายปีแล้วปัญหามันก็ยังคาราคาซังอยู่นะ คนที่มีปัญหานะ ไม่ใช่คนไม่มีปัญหา โอเค ถ้าคนไม่มีปัญหาก็ดูเป็นไกด์ไลน์ว่าเราจะต้องเสริมเติมแต่งตรงไหนบ้าง ส่วนไหนบ้างนะคะ คลิปนี้ก็ของชาวราศีกันย์ก็ จบเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปของชาวราศีกันย์เนี่ยอาจจะเป็นคลิปความรักของครึ่งเดือนหลัง ของพฤษภาคมนะคะ ก็ติดตามดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ